โอมพระพิราพ ปินทุนาถังจุตินามะ อิมังพุทธัง องค์พระพิราทังโข เอหิ จงมา ทุติยมปี อิมังธัมมัง องค์พระพิราทัง โขเอหิจงมา ตติยมปี อิมังสังฆัง องค์พระ พิราทังโข เอหิ จงมา พุทโธ สิทธิฤทธิ์ ธัมโม สิทธิฤทธิ์ สังโฆ สิทธิฤทธิ์ สุขะ สุขะ ชัยยะชัยยะ ลาภะลาภะ สัพพธรรมานังประสิทธิเต ประสิทธิเม พุทโธสวัสดีมีชัย ธัมโม สวัสดีมีชัย สังโฆ สวัสดี มีชัย ขอเดชะพระจอมเทวัน ขอพระองค์ช่วยระงับ ดับพระเนตรสดับองค์การด้วยพระอาคมโอมอ่านมหาเวทวิเศษศักดิ์ เชิญพระยายักษ์บรมครู องค์พระพิราธาศูนย์เสด็จสู่พิธีการด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขออนุญาตเสด็จ ด้วยหน้าพาดตระพระพิราพเต็มองค์ณ บัดนี้ ขอเดชะ พระพิราพ พญายักษ์ เชิญปกปัก รักษา เป็นราศี องค์พระพิราชาศูนย์บารมี ประเสริฐศรี บรมครู ผู้เกรียงไกล ขออัญเชิญ บรมครู ผู้สามารถ กราบพระบาทพระคุณนัง ผู้สร้างสรรค์ ทรงประสิทธิ์ อิทธิเวชสารพัน จึงพร้อมกัน ผู้รบ นบนอบครู เพลงนาพาด บรรเลงแสนสนก เป็นจำเพาะ เชิญเทพจโมสร ถวายเนตร ถวายหัตถ์ เทพนิกร เนียมอน เมืองฟ้า สุราลัย ขอพระองค์ ผู้ยิ่งยศ ผู้ทรงเดช เสกพระเวทเหล่าข้าสมสุขศรี จึงอัญเชิญประทานพร ในพิธี บารมี พระพิราพ ประสาทพร ด้วยอำนาจพระบารมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ มหาการใบลาวะ พระพิราธาศูนย์ และผู้เป็นเจ้า เชิดเฮิดเฮิดเฮิด พุทธัง ชีวิตัง ยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ธัมมังชีวิตัง ยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ สังฆัง ชีวิตังยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ ด้วยธาตุทั้งสี่ในกายสังขาร ของข้าพเจ้า และท่านเจ้าภาพ ขอให้บรมครูช่วยปกปักรักษา นี่ในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งคณะปี่พาทย์จิงโจ้เงิน จะกระทำการอันใด ขอให้ถูกพระทัยองค์พระพิราพบรมครู ด้วยอำนาจความขลังและศักดิ์สิทธิ์ ขออัญเชิญเสมอประทับเทียบ ประทานพรเทพพระเจ้าค่ะ เมื่อวันที่ตาวาอสูรเทพนังมหันตพรัง สัพพสตโรวินาศสันติ โอมครุอาจารยัง พระพิราธาศูนย์เทพนังภวันตุเต อนุรักขันโตอโรคาเยนะสุเขนะจะ จึงขออำนาจ พระพิราพผู้มีเดช ทรงพระเวท ประเสริฐศรีสโมสร อิทธิฤทธิ์ ผู้เป็นใหญ่ เนียมร ขอพระพร พระองค์ผู้ทรงธรรม พระกาสิทธิ์ อิทธิเวสประเสริฐศรี พระผู้มีอธิปกพนาศูนย์ ขอเสด็จมาเพื่อเกื้อกูล ทั้งเพิ่มพูน ลาภยศ สุขนิรันดร์ พระผู้ทรงประสาท เพลงหน้าพาด ทรงประกาศ องค์การสมานฉันท์ เชิญอินทราพรหมาและเทวัน ผู้สร้างสรรค์ศิลปะดนตรีไทย พระพิราพ สุราสง่าฤทธิ์ ทรงตั้งจิตไมตรีเกษมสันต์ ช่วยปกปักรักษาพวกข้าพัน ให้สุขสันต์กระเสมสุข ทุกเมื่อเทิน กราบเทพพระบาทองค์บรมครู ข้าพระพุทธเจ้าพร้อมคณะเจ้าภาพและปีพาทที่เจ้าเงิน กราบขอประทานอภัยแก่องค์ครูพระพิราพ หากมีสิ่งหนึ่งประการใด ได้ประมาทพลาดพลั้งด้วยความรู้เท่าถึงการก็ดี รู้เท่าไม่ถึงการก็ดีด้วยกายวาจาใจก็ดีขอพระองค์จงประทานอภัยจงพิจารณาเอาความศรัทธาเป็นที่ตั้ง และได้โปรดประทานพรแด่ผู้ที่บูชาพระองค์ท่าน ให้รับอำนาจได้รับพรอันเป็นมหามงคลเถิดพระเจ้าค่ะ